ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันบนท้องถนนนี้แหละครับวันนี้ ผมอยู่บนถนน เลียบคลองชลประทานครับที่แยก มาจากถนน มาลัยแมนครับ ที่จะ ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทาง อำเภอกำแพงแสนครับ มาจากนครปฐมครับ ผมก็เลี้ยว เข้าถนนตรงนี้ครับ ตรงนี้ถนน เป็นถนนเลียบคลองชลประทานครับซึ่งมันก็จะตรงไปจนถึงนู่นแหละครับ กาญจนบุรีครับแถวอำเภอท่าม่วงนู่นครับ ก็สภาพถนนตอนนี้ก็เป็นถนน2เลนครับวิ่งสวนทาง ฝั่งละเลนครับ ก็เป็นถนนลาดยางมะตอยครับ ดูสภาพถนนแล้วช่วงนี้ก็ ยังสวยสดงดงามครับเพราะว่า ดูแล้วเหมือนกับเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆครับ สีผิวถนนยังไม่เอี่ยมอยู่เลยครับแล้วก็ ลายเส้นของสีเส้นจราจรก็ยังสดใสอยู่ครับ ยังมองชัดเจนครับยังไม่ลบเลือนครับ ก็ถือว่าดีครับขับแล้วก็ นุ่มตูดดีครับ ขับบนถนน แบบนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นถนนที่ เวิ้งว้างพอสมควรครับเปล่าเปลี่ยวครับเพราะว่า รถ ไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่ครับก็ถือว่าขับสบายๆชิวๆครับแล้วก็ สภาพบรรยากาศตามสองข้างทางก็ถือว่า ร่มรื่นครับสดชื่นครับยิ่งช่วงนี้เป็นช่วง เข้าสู่เดือน จะเข้าสู่เดือนเมษายนครับเป็นหน้าร้อนช่วงสงกรานต์ครับ วันนี้เป็นวัน อะไรอะวันพุธที่31เดือนมีนาคม2564ครับ ช่วงประมาณ 9 โมงเช้าครับช่วงสายๆครับ ก็ขับผ่านมาก็เห็น ดอกคูณครับ สีเหลืองสดใสครับสองข้างทางครับไม่ใช่ อยู่ตามริมข้างทางครับอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งขวามือผมจะเป็นคลองครับคลองชลประทานครับเป็นคลองดินครับเป็นคลองที่ใหญ่ครับ น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นคลองธรรมชาติหรือว่าคลองขุดแต่ว่าก็เป็นคลองที่น้ำใสมากครับเป็นน้ำไหลครับ ไม่ใช่น้ำนิ่งครับจะเป็นน้ำไหลครับ ก็สองฝั่งริมตลิ่งก็จะเป็นสุมทุมพุ่มไม้ครับเขียวขจีครับ ดูแล้วก็ สดชื่นสดใสครับ ได้บรรยากาศ แบบ ขับแล้วสบายอารมณ์ครับ บนท้องถนนขับไปเรื่อยๆก็ ยังว่างเปล่าครับก็นานๆก็จะมี รถ วิ่งสวนทางหรือว่าวิ่งแซงขึ้นไปครับ ก็ถือว่ามอง ทัศนวิสัยได้กว้างไกลมากครับทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างครับ ก็ขับไปเรื่อยๆครับก็จะ แถวนี้ก็ไม่ใช่ถนนที่ว่า เป็นถนนมอเตอร์เวย์ครับเป็นถนน ระหว่าง ตำบลหมู่บ้านครับมันก็ต้องมีสี่แยกมีจุดตัดก็ต้องระมัดระวังครับก็ต้อง ดูป้ายจราจรให้ดีครับว่าตรงไหนถึงทางโค้งทางเลี้ยวทางแยกทาง เป็นสี่แยกอะไรพวกนี้ครับ ก็ต้องระมัดระวังครับต้องดูให้ดีครับเพราะว่ามันก็จะมีรถ วิ่งสวนวิ่งตัดผ่าน ขับเพลินๆก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ แต่ว่า บรรยากาศก็ถือว่า สดชื่นครับขับบนถนนแบบนี้ครับขับไปได้แบบสบายๆครับไม่ต้องเคร่งเครียดครับ เพราะว่า เราไม่ต้องไปรีบร้อนหรือว่าไป เบียดไปเสียดหรือว่า ไป หรือว่าไปผจญกับมลพิษต่างๆครับควันรถอะไรพวกนี้ครับถือว่าเป็นถนนที่ โล่ง โปร่งสบายครับ โปร่งสบายทั้งคนขับทั้งรถครับก็ขับแบบสบายๆครับ ครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นโครงการ ก่อสร้างของถนน สายมอเตอร์เวย์ที่มาจากบางใหญ่ ที่จะไป เมืองกาญนั่นแหละครับ เขาก็ทำเป็นช่วงๆครับ ไม่ปะติดปะต่อครับก็ตรงไหนที่ การเจรจาเรียบร้อยเขาก็จะสร้างไปครับตรงไหนที่ยังติดขัดอยู่ก็จะ รอไปก่อนครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าการก่อสร้างก็ น่าจะ เสร็จลุล่วงไป เยอะแล้วครับ มันก็จะทำให้เราเห็นเป็นช่วงๆครับถ้าขับรถผ่านตาม ทุ่งตำนาหรือว่าตาม เขตแถวนี้ครับเขตแถวนครปฐมเมืองกาญอะไรพวกนี้ครับแถวบางเลนอะไรพวกนี้ครับ ก็ตอนนี้ถนนหนทาง ของเมืองไทยก็พยายามที่จะพัฒนาครับก็คือ ตามแถวชนบทตามเขตชานเมืองก็จะ พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับ โดยปกติแล้วตามฝั่ง คลองชลประทานครับมันก็จะมีถนนเลียบคลองครับส่วนมากก็จะเป็นสองฝั่งครับแล้วก็ที่สังเกตดูว่า บางทีเขาก็จะพัฒนาเป็นเส้นหลักอยู่เส้นเดียวครับก็คือ ก็จะทำให้เป็น ถนนลาดยางหรือว่าถนนคอนกรีตที่เดินทางสะดวกสบายครับก็จะเป็นสองเลนครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งบางทีมันก็จะ ไม่ค่อยพัฒนาไปพร้อมกันครับก็คือจะปล่อยให้เป็นแบบว่า บางที่อาจจะเป็นลูกรังหรือว่าเป็นทางเล็กๆอยู่อะไรพวกนี้ครับ มันก็คงขึ้นอยู่กับงบประมาณหรือว่าความจำเป็นในการใช้สอยครับในของชุมชนครับที่จะผ่านครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับที่สังเกตดูครับ แต่ก็มีหลายที่ครับ ที่ ก็มีหลายที่ครับที่ บางที เขาก็พัฒนา ไล่เลี่ยกันไปครับก็คืออาจจะมีความจำเป็นว่าต้องใช้ครับ ก็จะสองฝั่งก็จะ สะดวกสบายทัดเทียมกัน ก็มีเหมือนกันครับ แต่ส่วนมากที่ผมเห็นก็คือ ถนนสองฝั่งจะ ไม่ค่อยทัดเทียมครับก็คืออีกฝั่งหนึ่งก็จะ ใช้แบบสะดวกสบายครับ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะ ทิ้งไว้ให้ร้างครับ มันก็อาจจะ ขึ้นอยู่กับว่า ประโยชน์ใช้สอยครับหรือว่าผู้คนที่จะมา ใช้ประโยชน์ของถนนครับที่มีครับ คือเพราะว่าการทำถนนแต่ละทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะเอาหินเอาทรายมาโรยๆแล้วก็เป็นถนนได้มันก็ต้องมีงบประมาณครับมีเครื่องจักรมีอะไรมาอัดมาบดมาทำให้ได้มาตรฐานครับ ก็ถือว่าดีครับก็การเดินทางก็สะดวกสบายครับ แต่บางที ถ้าเราขับแต่ถนนที่มัน สะดวกสบายมากเกินไปบางคนก็จะโหยหาครับโหยหาถนนที่มันลำบากครับ เพราะฉะนั้นมันถึงได้มีพวกที่เขาชอบแบบ adventure ครับแบบผจญภัยครับแบบ enduro ครับเขาก็จะสรรหาครับ ไปตามที่ต่างๆครับที่มีถนนแบบทุรกันดารครับลำบากลำบากครับก็จะไปสัมผัส ถนนแบบนั้นครับ ก็เป็นความตื่นเต้นเป็นความเร้าใจเป็นความชอบของแต่ละบุคคลครับ ว่าจะชอบแบบไหนครับ ก็ดีเหมือนกันครับมีทั้งแบบที่สะดวกสบายแล้วก็มีทั้งแบบที่ ลำบากลำบนครับก็นึกถึงวันเก่าๆครับบางคน อยู่ในช่วงยุคที่เคยอยู่ในถนนที่เป็นลูกรังเป็น หินเป็นทรายเป็นทางเกวียนอะไรพวกนี้ครับพอ ยุคนี้สมัยนี้ถนนพัฒนาขึ้นก็ทำให้ โหยหาครับนึกถึงถนน ที่มันยัง ไม่สะดวกสบายครับก็จะ ไปสัมผัสกัน ประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่ความชอบครับ แต่ว่ามีถนนที่ดีมันก็ มีประโยชน์ครับเพราะว่าการเดินทางการขนส่งการเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆมันก็สะดวกสบายไปด้วยครับทำให้ย่นระยะเวลาการเดินทางอะไรพวกนี้ครับ ก็ถือว่าดีครับถนนที่สะดวกสบายก็คือมีประโยชน์แน่นอนครับ <laughs> ดีกว่าถนนที่ต้องลำบากลำบนครับเหมือนถนนตามป่าตามเขาอะไรพวกนี้ครับพอ หน้าแล้งก็ยังพอ เดินทางได้สะดวกสบายอยู่ครับแต่พอหน้าฝนหรืออะไรพวกนี้ครับก็ บางเส้นถึงกับ ต้องปิดกันเลยทีเดียวครับเพราะว่ามันใช้สัญจรไม่ได้ครับเพราะว่า มันรถหรือว่ายานพาหนะมันเดินทางไม่ได้ครับ เกินขีดความสามารถ ของยวดยานพาหนะครับที่จะ บุกตะลุยผ่านไปครับ แม้แต่คนเดินบางทีบางที่ก็ยังลำบากเลยครับเพราะมันเป็นขี้โคลนเป็นถนนลื่นเป็นถนนชันอะไรพวกนี้ครับ ครับวันนี้ก็พามาชมถนนตามชานเมืองครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขทุกๆท่านครับสวัสดีครับ